เคเริ่มถามก่อนหนูถามม่าว่าเมื่อก่อนไม่มีทีวีอะทำอะไรกันมั่ง
สมัยก่อนเหรอ
ใช่
ไม่มีทีวีสมัยก่อนนี่ไม่มีทีวีก็ ดูเปิดมันมีวิทยุฟังไงก็ฟังวิทยุ
อันนี้เมื่อกี่ปีที่แล้วเนี่ยฟังวิทยุ
โอ้ย ห้าสิบกว่าปีมาแล้ว
อ๋อห้าสิบกว่าปีที่แล้วไม่มีทีวีก็คือฟังวิทยุ
อืมอืม
ใช่ไหม แล้วทำอะไรอีก
ก็จะไปเที่ยวเหรอสมัยก่อนเนี้ยก็จะเที่ยวทีจะไปดูหนังดูละครก็ต้องรองานวัดมีงานไง
อ่า
เพราะบ้านอาม่าอยู่หน้าวัดพอดีอ่ะอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามวัด
อืม
จะไปก็อาศัยเวลาจะได้เที่ยวจะได้ดูหนังก็ต้องไปดูหนังเนี่ยตามงานวัด
อืม ดูหนังตามงานวัดใช่ไหม
อืม
แล้วหนังที่งานวัดมันเป็นยังไงมั่ง
มันก็เป็นหนังกลางแปลงอะแหละสมัยก่อนเนี่ยหนังกลางแปลง เป็นเบ็ดแบบตั้งตั้งจออยู่กลางแปลงอะเขาเรียกว่าหนังกลางแปลงไง
อ๋อ
แล้วอาม่าก็มันมีหนังบางทีก็มีลิเก บางทีก็มีรำวง
อืม
เขาก็มีรำวง แล้วก็อาศัยไปเที่ยวตามงานวัดอย่างนั้นแหละ
อืม อืมเหนือจะมาไปงานวัดแล้วทำอะไรได้อีกถ้าสมมุติว่าเราไม่มีทีวีแล้วมาจะรับรู้ข่าวสารต่างๆยังไงอะ
ฟังจากวิทยุไง
อ๋ออย่างเดียวเลยเหรอ
อย่างเดียวเลย ก็ใช้เปิดวิทยุฟังสมัยก่อนนี่บ้านใครมีวิทยุก็รับว่าโอ้โหบ้านนี้ เก่งแล้วนะมีวิทยุ เอ
อืม
ไม่ได้
ว่าเราฟังวิทยุอย่างเงี้ยแล้วถ้าบ้านที่ไม่มีอ่ะอ่าบ้านที่ไม่มีอ่ะเขาต้องรู้จากไหนข่าวสารต่างๆเงี้ย
มันจริงๆแล้วสมัยก่อนนี่มันอยู่แบบบ้านใครบ้านมันไงมันเป็นสมัยก่อนเนี่ยมาอยู่บ้านนี่ก็แบบเป็นหลังเดียวโดดๆเนี่ยมันที่ใครที่งานไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะ
แล้วเนี่ยไม่มีทีวีการสื่อสารแบบติดต่อลำบากเงี้ย แล้วเวลาเราจะติดต่อใครเงี้ยเราจะติดต่อกันเขายังไงอ่ะมา
อ๋อถ้าถ้าจะติดต่อก็ยังเนี่ยใช้ใช้อย่างนี้ไง ใช้เดินไปบอกกันนั่นแหละ
เออเดินบอกกันอย่างเดียว
เออเดินบอกกันอย่างเดียว
แล้วอาม่ามามีทีวีอีกทีเมื่อไหร่
มามีมามีหลังจากนั้นมาประมาณหลายปีอ่ะ ก็มาบ้านมาจะมีทีวีเป็นบ้านแรกเลย
อืม
โอ้ยได้ทีวีมาเป็นบ้านแรกก็เปิดเปิดดังเลยเปิดอุ้ยแทนแถวนั้นคนแถวนั้นเขาก็ มาดูมาดูทีวีเป็นของแปลกใหม่มาก
อืม
บ้านเรามีบ้านแรกอ่ะมีเราไม่เคยมีไง มาดูกันเต็มไปหมดเลย
อืม บางคนก็มาอยู่ดูกันเต็มไปหมด
เออ
อ้าวแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเทียบปัจจุบันนี้กับเมื่อก่อนนะม่าว่าเอาแบบไหนดีกว่ากันมีทีวีหรือไม่มีทีวีมันดีกว่ากันม่าว่า
เอามีทีวีมันก็ต้องดีกว่าสิมันได้รู้ข่าวสารอะไรเยอะแยะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแล้วมาว่าไม่มีแบบไม่มีพวกทีวีไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีกว่าเหรอคนได้คุยกันมากกว่าเดิม
อืม มันมันแหมคนละคนละยุคกับสมัยแล้วมันก็มีทีวีต่างคนต่างก็มีก็มันก็ไปดูทีวีกันแล้ว
อืม
ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมาคุยกันเท่าเท่าไหร่หรอกสมัยหลังๆนี้นะ
ใช่ไหมล่ะแล้วมาว่าเมื่อก่อนมันดีกว่าไหมล่ะคนคุยกัน
อืม มันคุยสมัยก่อนนะจริงๆแล้วนะมันสามัคคีกันนะ
อืม
เออ บ้านเจอก็คุยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่ค่อยเหมือนสมัยนี้สมัยนี้เหมือนใครตัวใครตัวมันแล้วไง ไม่ค่อยมีคุยกันเท่าไหร่
อืม อืม
สมัยก่อนนี้คนในหมู่เดียวกันน่ะหมู่บ้านเดียวกันน่ะเหมือนญาติกันหมดเลยไง
อืม
รักกันเหมือนญาติเป็นญาติกันเลยอ่ะ
อืม
ดูแลบ้านใครเดือดร้อนอะไรก็ไปช่วยกันอย่างนี้ไง
อืม
ไม่เหมือนสมัยนี้
ไปถึงกันหมดใช่ไหม
ไปถึงกันหมด
อืมโอเค